สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม ดู วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ประมาณ 1 องศา เมื่อคืนหิมะมันตกละลายจะหมดแล้ว จะออกไปข้างนอก วันนี้จะออกไปข้างนอก จะออกไปซื้อของ หลายๆอย่างนั่นแหละ เตรียมตัวจะกลับเมืองไทย แต่ว่า ร้านเขาไม่ได้เปิดหมดทุกร้านนะ เปิดส่วนมากจะเปิดแค่ร้านขายของกิน ไม่ได้เอาอะไรไปเยอะมากมายหรอก เพราะว่ายาย ไปธุระ ไปแบบไม่ได้ตั้งใจ ไปธุระด้วยนะ คือ ไม่ได้ตั้งใจไว้ล่วงหน้านานๆ เหมือนสมัยก่อนอะนะ เป็นเดือนๆ อันนี้แค่ปุ๊บปั๊บนะ ดูดิ เอา <laughs> จะนึกว่าถ่ายไปทางโน้น เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว รอแฟนยายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอากาศวันนี้ นี่นะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานมืด ยายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลย แบบว่า ถ่ายอยู่เนาะ ออกมาให้อาหารไก่ นี่ดูวันนี้ นี่นะคะ เมื่อคืนมันตก แต่มันเห็นไหม มันเริ่มละลายแล้ว เพราะว่า ไม่ได้เห็นตอนตกหรอก เพราะว่าอากาศมันไม่หนาวไง มันก็เลยละลายเร็ว เนอะ ดูดิ ไม่ใช่ว่าไม่หนาว มันหนาวอยู่ 1 องศา แต่ว่ามันไม่ได้ติดลบอะนะ เนี่ย ถ้าอากาศติดลบมันก็จะ หิมะมันก็จะอยู่อย่างนั้น มันจะไม่ละลายเนาะ ไป ดูดิ ขาวโพลนไปหมดเลย น่าเสียดาย <laughs> มันแอบตกตอนกลางคืน เดี๋ยวยายจะถ่ายถนนหนทางให้ดูนะคะ <laughs> ไป เดี๋ยวยายจะถ่ายถนนหนทางให้ดู ดูควันออกปาก มองเห็นปะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ ถนนหนทางจะเป็นวันนี้ จะเป็นอย่างนี้วันนี้ แต่ละครั้งออกมาจะไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ วันนี้ก็สวยอีกแบบเนาะ ข้างล่างขาว ข้างบนไม่มีใบ โอ้ โชคดีมากเลย <laughs> ออกมาแต่ละครั้งนะเพื่อนๆ วันนี้พาชมวิวบรรยากาศนอกบ้านนะคะ ก่อนจะกลับเมืองไทยเนาะ หวังว่าตอนยายมา <coughs> กลับมาจากเมืองไทย หิมะมันยังตกอยู่นะ ปีที่แล้วตอนที่ยาย สร้างบ้านน่ะ หิมะน่ะ มันนู่นเดือนกุมภาเนาะ เดือนกุมภา เดี๋ยวเดือนกุมภา เดือนกุมภายายก็อยู่นี่แล้ว เนาะ <coughs> กลับไปแค่เดือนกว่าๆเองเพื่อนๆ ไปเมืองไทยเนาะ อันนี้ยายไปธุระ ด้วย แวะ เดี๋ยวดูแวะซื้อของ ไม่รู้ว่าจะมีได้อะไร จะไปดูเรื่อง เขาเรียกอะไรนะ ตั๋วรถไฟ ไปดูตั๋วรถไฟ อ๋อเดี๋ยววันอีก2 วันยายก็ต้องไปอีกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนเขามารับอันนั้นไปตรวจโควิด <coughs> โอ้ย <coughs> ไปตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องนะ เห็นไหมวันนี้ หิมะตกตอนกลางคืนนะคะ เช้ามามันอากาศมัน1 องศามันก็เลยละลายดูดิมันจะมีแดดออกด้วยตรงนี้ <laughs> เมื่อวานแบบหมอกทั้งวันเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเมื่อวาน โอ้วิวสวยเนาะวันนี้เนาะโชคดีจังเลย ได้วิวสวยๆมาฝาก FC อีกแล้ว ดูดิ
Haben die Schuhe bei Kaufland?
ดูเพื่อนๆแปลกเนาะ ด้านซ้ายหิมะเต็มด้านขวา คือด้านซ้ายคือมันเป็นดินไง มันก็เลยอยู่เยอะ ด้านขวามันเป็น ข้าวสาลีเนาะ โอ้ นี่กองไอ้นั่นยังอยู่เลยเนี่ย กองอะไรนะ หัวน้ำตาล หัวน้ำตาล เขาจะทยอยเอาเข้าโรงงานทีละนิดทีละนิดเนาะ อย่างอื่นเขาเอาเข้าโรงงานเลยเนาะ แปลกเนาะไอหัวน้ำตาลเนี่ยต้องเอากองไว้ข้างนอกแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยมาทยอยเอาไป นี่สวยนะบรรยากาศ 1 องศา เห็นไหมไม่ตอนยายออกจากบ้านยายไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวทับอีกทีหนึ่งมันก็โอเคอยู่ แป๊บๆหนึ่งนะ1 องศายังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าลบมันก็จะหนาวเนาะ ในหมู่บ้านอย่างนี้มันร้อนเนาะมันอุ่นมันอุ่น มันก็เลยไม่ค่อยมีหิมะ นี่นะคะเพื่อนๆ เข้าห้างวันนี้นนห้าง <laughs> เข้าฟลัน
Bisschen werden wir es erwischen, ne? Ja.
นี่นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วห้างหนึ่ง ซื้อแค่ของจำเป็นจำเป็นต้องใช้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปที่นี่ก็จะไป สถานีรถไฟ ไปดูเวลา รถไฟออก เนาะ แวะไปดูสถานีรถไฟแล้วก็จะไปอีกห้างหนึ่ง เมื่อกี้ว่าจะถ่ายลืมเลย ไม่ได้ลืมหรอกรีบๆนะเพื่อนๆ ถ่ายในห้างส่วนมากก็ไม่มีอะไรก็เหมือนห้างบ้านเรานี่แหละเนาะ นี่ค่ะเมือง เริ่มมืดมาอีกแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีแดดหรอกวันนี้ เมื่อเช้าถ้าจะมีแดดแต่ผลสุดท้ายไม่มี ก็จะประมาณนี้นะเนาะหน้าหนาว คนที่มาซื้อของอะไรเงี้ยเขาก็ต้องตรวจ ดู บางห้างก็ตรวจว่า ขอดูใบ ฉีดวัคซีนเนาะ ให้คนเฉพาะฉีดวัคซีนเข้าบางห้างเนาะ บางห้างก็เข้าได้ โอ้ยเหียเนาะเอฟเฟนนะ
Sieht so aus.
ว้าวไวนะฮะซิสตูฮัตลี
Weihnachtsbäume. Weihnachtsbäume verkaufen sie. So, neues Dach, neue Farbe.
นี่นะคะถึงแล้ว สถานีรถไฟ
Okay, jetzt, da kann
เนี่ยนะคะแฟนยายไปคนเดียวยายรออยู่เพราะว่า จอดแค่30 นาทีก็เลยนั่งรออยู่ในรถเนาะ กลับแล้วเพื่อนๆปิด <laughs> ปิดหลายวันอยู่ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ให้ทำแต่ใน อินเทอร์เน็ตนะคนไม่เป็นนะปวดหัว ปิดถึงวันที่10เท่าไหร่เนาะเขาเขียนวันที่14ยายจะเดินทางวันที่15แล้ว แต่ว่า แค่จะมาดูเวลารถไฟออกอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ไอ้ตั๋วนะเราได้แล้ว ซื้อพร้อม ตั๋วเครื่องบินแล้วแหละตั๋วรถไฟอะนะแต่ว่าเราจะมาดูแค่เวลารถไฟออก เพื่อที่เขาจะได้กะเวลาขึ้นเครื่องอะเนาะ ปกติเขาจะเผื่อเวลา ไปไหนมาไหน จะบินอะนะต้องกะเวลา2 ชั่วโมงก่อนเครื่อง ขึ้นเนาะ ต้องกะเวลา เนี่ยเครื่องบินจะออกบ่ายโมง 45เอาตีถ้าบ่าย 2เห็นบอกว่าจะออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5นะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ไกลสนามบิน สวยนะเพื่อนๆ
Warum was?
โอ้ย Renovierung. Ich gehört man von da hat gesagt, irgendwo mit Schule Universität oder irgendwo was hier.
Schule glaube ich nicht.
Nicht Schule, ich kann nicht erklären.
เจอเขาตัดข้าวโพดพอดีเพื่อนๆเนาะหน้าหนาวยังเพิ่งจะตัดโอ้ย อันนี้เขาตัดไปทำเมล็ดพันธุ์นะโอ้อยู่ตั้งนานช้ามากเลยอ่ะเนี่ย เขาตัดถ้าตัดทั้งต้นเอาไปทำแก๊สเอาไปทำอาหารสัตว์แต่อันนี้ตัดเอาไปทำแป้งหรือว่าทำเมล็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ ดูตรงนี้เมื่อเช้าเพื่อนๆ <laughs> นี่ดูท่าทางแดดจะออกนิดนึง หิมะละลายเริ่มจะหมดแล้ว ตอนนี้น่าจะ2 องศาแล้วละมั้งเนี่ยแดดออกอยู่แดดไม่ออกหรอกแต่มันสว่างหน่อย เมื่อเช้า1 องศาเนาะนี่ก็ยังเหลืออยู่ขาวๆอยู่เนาะ เห็นไหม แตกต่างกัน ไม่ได้ของอะไรเลยเพื่อนๆว่าจะซื้อของไปฝาก คนที่บ้าน <laughs> กลับแบบไม่ตั้งใจไปซื้อของร้านก็ปิด ไอ้นั่น ก็ปิดไอ้ที่ไปดูตั๋วไอ้เวลารถไฟออกก็ปิด ช่วงนี้แบบว่าที่เขาบอกว่าเยอรมันติดโควิดเยอะมากเลยเยอะจริงๆเยอะเพราะอะไรยายเล่าให้ฟังวันนั้น ไม่เหมือนบ้านเราติดแยกกันไปกักตัวอะไรเนี่ยคนในบ้านสมมติว่าอยู่ 4-5 คนคนหนึ่งติด ก็บอกให้กักตัวอยู่ในบ้านแล้วคนที่เหลือคนที่ไม่ติดมันจะเหลือเหรอก็ติดพร้อมกันไปเลยหมดทั้งครอบครัว ถ้าเท่าที่ฟังดูนะเพื่อนที่รู้จักกันนะเพื่อนๆนั่นแหละลูกไปโรงเรียนลูกติด บอกให้กักตัวอยู่บ้านแล้วพ่อแม่จะไปเหลือเหรออย่างนี้ มันก็ไปมันก็ติดกันหมด หมดไปเลยติดหมดไปเลยทีเดียวเนี่ยมันก็เลยเยอะ 1 2 3 4 4 คน 5 คนนะที่ยายรู้จักเนาะเหมือนกันหมดเลย เพื่อนคนไทย2 คน 3 คนก็ติด มีลูกด้วย2 คน ก็อยู่ด้วยกันอย่างนั้นแหละ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะไปถ่ายให้ดูที่บ้านเนาะ ว่าได้อะไรก็ไม่มีอะไรหรอก ของ เดี๋ยวอีก พรุ่งนี้ที่ออกไปวันนี้ก็คือไปทำธุระด้วยแล้วก็ไปซื้อขนมเค้กด้วยพรุ่งนี้เพื่อนที่ว่าจะมา ที่ว่าจะไปบินไปพร้อมกันนะนัดเขามากินกาแฟที่บ้านมาคุยกันจะไปยังไงอะไรไงเงี้ย แฟนยายน่าจะไปส่งที่ในจังหวัดเนาะขับรถไปส่ง ปกติถ้าขึ้นรถไปเอง ขึ้นรถไฟไปเองมันต้องต่อสองรอบ กว่าจะถึงในจังหวัดเนาะ อันนี้ก็เลยมันต้องใช้เวลาไง อันนี้ก็เลยให้แฟนยายขับรถไปส่งที่จังหวัด มันเร็วหน่อย ขนาดเครื่องออกบ่ายตีถ้าบ่าย 2ต้องออกจากบ้านตี 5เพื่อนๆเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ